สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC JK เกษตรฟาร์มทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมลูกสาวของจิมมี่ครับ เป็นวัวบีมาเตอร์นะครับ นี่เป็นจากแม่ไทยกลางนะครับ ดู ก็เคยมาถ่ายบ่อยนะครับ อันนี้ก็เอามาเป็นแนวทางนะครับ เอามาเป็นแนวทางดูครับ นี่ใส่บีมาเตอร์เนื้อแบบนี้นี่ ชอบไหมครับ นี่ เลี้ยงง่ายกินหญ้าดี เนื้อตัว อ้วนนะครับสำหรับสายเนื้อนะครับของ บีมบัตเตอร์ครับนี่ อ้วนมากเลย มันจะเนื้อเลยนะเนี่ย แน่นเลยเนื้อเขา ดู เป็นวัวที่ค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่ โครงสร้างที่ใหญ่นะครับ แต่ มีมัดกล้ามเนื้อหรือว่าเนื้อที่ดีนะครับ นี่